คุณเป็นไงบ้างอะ มีอะไรผมช่วย บอกได้นะ
คุณพอจะมีที่อยู่ให้เราไหม
เกิดอะไรขึ้นอะ
คือ มันมีเรื่องบางอย่างอะ ทำให้ตอนนี้เรากับวันอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วอะ คุณช่วยเราหน่อยนะ
โอเค ผมมีคอนโด2ห้องติดกัน ตอนนี้ใช้แค่ห้องเดียว อีกห้องนึงว่าจะไว้ทำห้องอัดอะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ทำคุณมาอยู่กันได้นะ
ขอบคุณนะ
คุยกับใครเหรอ
วัน เขาว่าปวีไม่ได้โกหกอะ คุณโกหกอะไรจะพูดเรื่องทั้งหมดได้ดูจริงและมีเหตุผลขนาดนั้นนะวัน
เขารู้จักแม่เขาดี เขาไม่เชื่อในสิ่งที่แม่พูด
แล้วถ้าสิ่งที่แม่คุณพูดมันจริงล่ะ
แล้วยังไงอะ สมมุติว่ามันจริง คุณจะทำไงต่อ จะทิ้งเขาไปอีกเหรอ คุณเพลงเราผ่านอะไรกันมาตั้งเยอะแล้วนะ
เขารู้วัน แต่เรื่องนี้เขาผ่านไปไม่ได้จริงๆ แค่เขาคิดอะ เขาก็ยิ่ง ทนมองหน้าคุณต่อไปไม่ได้แล้วอะ คุณปล่อยเขาไปเถอะนะ
แล้วคุณจะไปอยู่ไหน มีที่ไปเหรอ
คุณเอิร์ธอะ เขาบอกว่าเขามีห้องว่าง อีกหนึ่งห้อง
งั้นคุณไม่ต้องไป เดี๋ยวเขาไปเอง
วันไหนที่เธอต้องเสียน้ำตา ตัวฉันเองก็เสียใจ จะทนยังไงให้ไหวเมื่อเธอปวดใจ
อยากมีเธออยู่ใกล้ๆทุกวัน อยู่เป็นรอยยิ้มให้ต่อไป ให้แลกอะไร